จัดกิจกรรมวันสตรีสากลที่เชียงใหม่ ขณะที่สโมสรซอนต้าปลูกดอกกุหลาบสีเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์สตรีซอนต้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดมาตรการรับมือนักท่องเที่ยวจีนพร้อมอำนวยความสะดวกและจัดไกด์ให้ความรู้ กกต.ขอความร่วมมือสื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสว คาดมีผู้ใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผยโทษเมาแล้วขับสูงสุดหมดสิทธิ์ขับขี่รถตลอดชีวิตอาจติดคุกสิบปีหรือปรับ สองแสน บาท
วันนี้ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การสวนพฤกษศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอเชิญผู้รักการถ่ายภาพ ร่วมประชันมุมมองความสวยงามผ่านเลนส์ใน มหัศจรรย์พันไม้งามเทิดพระเกียรติครั้งที่สอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดเชียงใหม่ สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ สวนพฤกษศาสตร์ขอนแก่น สวนพฤกษศาสตร์ระยอง และสวนพฤกษศาสตร์พระแม่ย่าสุโขทัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท คิว เอส บี จี ดอท โอ อาร์ จี คนรักการถ่ายภาพห้ามพลาด
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทาง LC Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า นะครับนำเสนอกันทุกวัน วันนี้วันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับวันสตรีสากลนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการจัดงานวันสตรีสากลจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันครับ นายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสตรีสากลจังหวัดเชียงใหม่ที่บริเวณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา โดยมีกลุ่มสตรีแม่บ้าน ยี่สิบห้า อำเภอเข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้ รวมถึงพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่สตรีแม่บ้านเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานเพื่อสังคมต่อไป สำหรับการเสวนาในครั้งนี้นะครับก็มีจุดประสงค์เพื่อรำลึกถึงการต่อสู้ของแรงงานสตรี รวมถึงเป็นการรณรงค์สร้างความเสมอภาคความยุติธรรมด้านการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชนและสตรี ตลอดจนเป็นการเชิดชูเกียรติสตรีและผู้ทำงานด้านสตรีทั้งในระดับหน่วยงานกลุ่มองค์กรและบุคคล เช่นเดียวกันนะครับเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลสวัสดิการให้กับประชาชนในท้องถิ่น โดยเฉพาะกลุ่มสตรีในชุมชนต่างๆซึ่งภายในงานนะครับก็ยังมีการจัดบูธสินค้าผลิตภัณฑ์กลุ่มสตรีและแม่บ้านของแต่ละอำเภอมาให้เลือกซื้อกันอย่างมากมายอีกด้วยนะครับ สำหรับความสำคัญในวันสตรีสากลนี้นะครับเกิดจากบรรดาสตรีในหลายๆประเทศจากทุกทวีปนะครับ รวมทั้งองค์กรที่ทำงานด้านสตรีจะรวมตัวกันเพื่อร่วมฉลองรำลึกถึงการต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิของสตรี ดังนั้นหลายๆประเทศจึงเห็นความสำคัญของวันสตรีสากลนะครับ จึงได้กำหนดให้วันที่แปดมีนาคมของทุกปีนะครับเป็นวันสตรีสากลครับ ต่อเนื่องกันนะครับทางด้านสโมสรซอนต้าเชียงใหม่นะครับก็ร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกดอกกุหลาบสีเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสตรีซอนต้าสากลทั่วโลกครับ นางระยะเหลือหลายนายกสโมสรซอนต้าสากลเชียงใหม่นะครับพร้อมกับคณะสโมสรซอนต้าเชียงใหม่ ได้ร่วมกันทำกิจกรรมปลูกดอกกุหลาบสีเหลืองนะครับที่บริเวณสวนสาธารณะหนองบวกหาด เนื่องในวันสตรีสากลแห่งชาติ ซึ่งดอกกุหลาบสีเหลืองนะครับก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของสตรีซอนต้าทั่วโลก นอกจากนี้ยังมอบเงินสนับสนุนในการพัฒนาสร้างสะพานกุหลาบภายในสวนสาธารณะอีกด้วย สำหรับสโมสรซอนต้าสากลนะครับได้ถือกำเนิดก่อตั้งมาตั้งแต่ยุคต้นๆของศตวรรษที่แล้วมาจนถึงขณะนี้มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสาม สโมสรเพื่อยกระดับฐานะของสุภาพสตรีสโมสรซอนต้าเชียงใหม่นะครับได้สถาปนาขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยอาจารย์สมบูรณ์สู่ประเสริฐปัจจุบันสโมสรซอนต้าเชียงใหม่นะครับก็มีนางระยะเหลือหลายเป็นนายกสโมสรซอนต้าสากลเชียงใหม่ ด้านนางระยะเหลือหลายนะครับก็บอกว่าสำหรับวันสตรีสากลหน้าที่ของสโมสรซอนต้าคือการป้องกันและลดความรุนแรงแก่สตรีและเด็ก ให้ความช่วยเหลือแก่สตรีและเด็กที่ถูกใช้ความรุนแรงและยากไร้เป็นต้นครับ
ค่ะในวันสตรีสากลนะคะในนามของสโมสรซอนต้าเชียงใหม่ระยะเหลือหลายนายกซอนต้าเชียงใหม่ค่ะก็กิจกรรมทุกปีของทางสโมสรซอนต้าเชียงใหม่นะคะก็จะมีการปลูกดอกไม้คือดอกกุหลาบสีเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ ซอนต้าอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะก็เป็นการมาทำกิจกรรมเล็กๆร่วมกันอยู่ที่สวนบวกหาดซึ่งพื้นที่ที่เราได้นะคะอย่างอย่างที่เห็นข้างหลังนะคะก็เป็นพื้นที่ที่ที่มีจำกัดแล้วก็พอได้ส่วนหนึ่งซึ่งได้รับเกียรติได้ได้รับเกียรติจากทางจังหวัดเหมือนกันว่าให้มาตั้งป้ายของซอนต้าที่นี่ได้นะคะก็ก็เป็นการเผยแพร่กิจกรรมของทางซอนต้า ก็กิจกรรมที่มีอยู่หลักๆก็คือตรงนี้ ส่วนกิจกรรมภาคบ่ายในทุกๆปีเราจะมีการทำกิจกรรมร่วมกับ สทวทนะคะ สตรีนักธุรกิจของเชียงใหม่ แต่ปีนี้เราได้มีการเลื่อนไปทำในในภายหลัง ก็เลยกิจกรรมช่วงเช้าวันนี้ก็จะเป็นที่สวนบอกหาดเนี่ยนะคะ คือในการสนับสนุนเทศบาลเนี่ยจะเป็นเรื่องของสวนสาธารณะตรงนี้นะคะ แต่กิจกรรมหลักของทางซอนต้าจริงๆแล้วเนี่ยตามนโยบายของซอนต้าสากลเนี่ยเป็นการลดความรุนแรงต่อสตรีและเด็กนะคะ แต่ทางเชียงใหม่เนี่ยได้เลือกที่จะปฏิบัติในเรื่องของด้าน ดูแลเด็ก แล้วก็ ไม่ใช่เรื่อง การดูแลลดความรุนแรงโดยตรง เนื่องจากว่า ในกิจกรรมตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ได้รับความร่วมมือจากหลายๆองค์กร อย่างเช่นตำรวจหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ เป็นองค์เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเราเลยเลยเน้นเรื่องของการป้องกัน โดยการให้ความรู้ ที่โรงเรียนต่างๆนะคะ อย่างโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเราก็ทำทุกปีที่นั่น สาธิตมชเราก็มีกิจกรรมที่นั่น ซึ่ง ถ้าติดตามกันนะคะกิจกรรมทางซอนต้าเชียงใหม่เนี่ย เยอะมาก แต่อาจจะไม่ได้มีการเผยแพร่ให้กับสาธารณชนได้รับทราบว่ามีอะไรมาบ้างเท่าที่ผ่านมา แล้วก็ล่าสุดที่ทำไปก็คือช่วยเหลือสตรีผู้พิการอำเภอแม่แจ่ม ก็ประสบความสำเร็จค่ะค่ะ
มาถึงปัญหาทัวร์จีนที่เข้าไปท่องเที่ยวภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ทางด้านมช.เองนะครับก็ออกมาจัดระบบระเบียบรวมถึงนำรถนำเที่ยวบริการ รวมถึงมีไกด์จากกรมการท่องเที่ยวนะครับเข้ามาอำนวยความสะดวกครับ จากกรณีที่มีบรรดานักท่องเที่ยวชาวจีนได้แห่เดินทางมาเที่ยวภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าได้สร้างความเดือดร้อนและก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายนะครับ ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยนะครับก็ได้จัดระเบียบโดยเพิ่มเสริมรถท่องเที่ยวรวมถึงจัดระบบให้นำรถของนักท่องเที่ยวจอดและรับส่งเข้าไปท่องเที่ยวภายใน รองศาสตราจารย์โรมจิรานุกรม รองอธิบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และนักศึกษาเก่าก็บอกว่า ได้มอบหมายให้คณะพัฒนาการท่องเที่ยววางมาตรการและแผนการรองรับนักท่องเที่ยว เนื่องจากมีนักศึกษาทั้งชาวไทยและชาวจีนเข้ามาเรียนด้านการท่องเที่ยวอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ และคณะเอง ก็มีทีมงานด้านการท่องเที่ยวพร้อมอยู่แล้วเพื่อรองรับทางด้านภาษาและแผนที่ หากนักท่องเที่ยวชาวจีนสนใจจะมาเที่ยวก็ยินดีต้อนรับแต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่กำหนดก็คือไม่ทำลายวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมที่ดีงามเน้นการท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ ในส่วนของนักศึกษาและบุคลากรก็มุ่งเน้นการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้ทุกคนเปิดใจรับ และไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นปัญหาแต่อยากมองให้เป็นประสบการณ์ที่ดีเพื่อที่จะได้เรียนรู้เพื่อนชาวต่างชาติ และถือเป็นความภูมิใจนะครับที่ทำให้คนได้รู้จักมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่สวยงามและเป็นแหล่งที่เรียนรู้ สำหรับสถานที่ต่างๆภายในมหาวิทยาลัยนะครับและโดยรอบ ก็มีธรรมชาติที่สวยงามมากมายซึ่งบางส่วนนะครับเรียกได้ว่าเป็น Unseen Thailand เลยทีเดียวโดยเฉพาะอ่างแก้วซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักถ่ายภาพเป็นเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามอวดนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวและศึกษาชมความงามของธรรมชาติครับ
การอำนวยความสะดวก ในการเข้าเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็รับความร่วมมือไปอย่างดีครับ ก็มีบ้างที่ในวันแรกที่เราคิดว่าไม่เหมาะสมในเรื่องการที่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมสำหรับการจอดรถ อันนี้เราก็สนองตอบในทันทีคือก็คิดว่าสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถจอดจักรยานจักรยานยนต์และก็รถยนต์ได้ในที่ที่เราได้กำหนดไว้ให้ และเขาเองก็สามารถที่จะขึ้นรถนะครับ แล้วก็เยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตามจุดที่เรากำหนดไว้ถ่ายรูปที่อ่างแก้วก็เป็นที่ประทับใจ แม้ว่าอาจจะมีบ้างนะครับ บางกลุ่มที่อาจจะ ไม่ได้ ทำตามแนวปฏิบัติ แต่ผมเชื่อว่าในระยะใกล้เนี่ยทางนักท่องเที่ยวจีนก็สามารถที่จะเข้าใจในแนวปฏิบัติที่เราต้องการจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาได้เข้าใจ ว่าควรทำอะไรบ้างในขณะที่มาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมทั้ง เราเองก็คงจะขยายมิติอื่น นอกเหนือจากความงดงามทางด้านธรรมชาติของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้ว เป็นมิติทางด้านความเป็นเลิศทางวิชาการ ความเป็นมหาวิทยาลัยวิจัย และก็มหาวิทยาลัยรับใช้สังคมให้กับนักท่องเที่ยวจีนได้ทราบต่อไปครับ
โรงเรียนเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งนะครับนั่นคือโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับก็จัดงานคืนแห่งดาวพราวแสงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์สนามวงกลมของโรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ได้มีการจัดงานวันเกียรติยศคืนแห่งดาวพราวแสงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่คณะครูและนักเรียนที่นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียน โอกาสนี้ก็ได้รับเกียรติจากนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีรวมถึงมอบเกียรติบัตรและกล่าวแสดงความยินดีแก่คณะครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลนะครับ
สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการ โรงเรียนดาราวิทยาลัย ท่าน ผู้จัดการ
โดยมีอาจารย์มนุนวัฒนาสิริสุจิน
โรงเรียนสงวนสัตว์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ผู้อำนวยการโรงเรียนดาราวิทยาลัยเป็นผู้กล่าวต้อนรับ
กล่าวเปิดงานคืนแห่งดาวพราวแสง
และกล่าวขอบคุณแก่ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งและผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนในทุกกิจกรรม บรรยากาศภายในงานนะครับก็มีการแสดงฟ้อนรำการร้องประสานเสียงของนักเรียนโรงเรียนดาราวิทยาลัย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เพื่อแสดงความยินดีกับคณะครูและนักเรียนที่มีผลงานที่ได้รับรางวัล ทั้งด้านวิชาการดนตรีกีฬานาฏศิลป์ตั้งแต่ในระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศจนถึงระดับโลก อีกทั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครูอาจารย์และนักเรียนอีกด้วยครับ วันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับก็เป็นวันเลือกตั้งสวนะครับทั่วประเทศเลย ทางกกต.เชียงใหม่นะครับก็ออกมาขอความร่วมมือกับสื่อมวลชนนะครับในเรื่องของการช่วยประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสว มั่นใจไร้ปัญหาความรุนแรงทางการเมืองนะครับและคาดประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมประชาสัมพันธ์รณรงค์เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสว ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากที่สุด รวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าสามารถไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นที่ตนเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามแบบลงทะเบียนนะครับ ซึ่งหากลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตจังหวัดแล้วและไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าได้ ก็สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้งจริงคือในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เช่นกันนะครับทางด้านดร.สุชาติใจภักดีนะครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเผยว่า ภาพรวมของคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ก็มีความพร้อมจัดการเลือกตั้งและเชื่อว่าไม่มีปัญหาทางการเมืองรวมถึงความรุนแรงต่างๆโดยการหาเสียงนะครับก็น่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนื่องจากสมาชิกวุฒิสภานะครับไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองทำให้ไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าจะมีการคัดค้านการเลือกตั้งเหมือนการเลือกตั้งสสที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับกกต.ก็ตั้งเป้าว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า และเชื่อว่าผู้สมัครในครั้งนี้จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและรอบรู้จากหลายแขนงวิชาอาชีพซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนครับ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เปิดเผยว่าโทษเมาแล้วขับนะครับโทษสูงสุดก็คือหมดสิทธิ์ขับรถตลอดชีวิตติดคุกสิบปีรวมถึงปรับ สองแสน บาทนะครับก็ชี้ว่ามีนักดื่มเพิ่มขึ้นนะครับสถิติเมาแล้วขับเพิ่มสูง คาดว่าช่วงสงกรานต์นี้ก็จะสูงเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวครับ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้เปิดเผยถึงกรณีที่คนไทยได้รับการจัดลำดับให้เป็นประเทศที่บริโภคสุรามากเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้เพิ่มโทษผู้ขับขี่ขณะเมาสุรา ให้มีโทษสูงตามลำดับความรุนแรงของอุบัติเหตุ ไม่เหมือนกับกฎหมายเก่าที่ผ่านมา ที่ไม่ว่าผู้ขับขี่รถจะเพียงแค่มีแอลกอฮอล์เกินกว่าปกติหรือไปก่อเหตุชนคนตาย ก็มีโทษตามพรบจราจรทางบกเท่ากันคือจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลมีคำสั่งคุมประพฤติทำงานบริการสังคมตั้งแต่ สิบสอง ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ในกฎหมายใหม่นี้นะครับจะมีโทษในเรื่องของการพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ซึ่งคำสั่งในเรื่องของการพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ก็จะมีระยะเวลายาวนานขึ้นตามระดับของความรุนแรงของอุบัติเหตุ และศาลมีอำนาจตัดสินถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ซึ่งหมายถึงบุคคลนั้นจะไม่สามารถขับขี่รถได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายอีกต่อไปนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพในการขับรถยิ่งต้องเพิ่มความตระหนักในเรื่องนี้ มิฉะนั้นก็จะหมดหนทางทำมาหากินด้วยการขับรถเป็นการถาวร และยังมีสิทธิ์ติดคุกถึงสิบปีนะครับรวมถึงถูกปรับสูงสุดถึง สองแสน บาท ขณะที่สถิติการถูกจับกุมเมาแล้วขับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับตั้งแต่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา จนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จับเมาแล้วขับแล้ว สองร้อยสี่สิบห้า คนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่เมืองที่จะถึงนี้นะครับจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเท่าตัว ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะได้เร่งรณรงค์เมาแล้วขับลดอุบัติเหตุและความสูญเสียอย่างต่อเนื่องครับ ส่งท้ายกันที่เรื่องของสภาพอากาศและคุณภาพหมอกควันในพื้นที่ครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับ รายงานสภาวะอากาศเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันนี้ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันตลอดระยะสัปดาห์นี้ พยากรณ์อากาศ สิบนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนและฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเทือกเขาและยอดดอย เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดวันนี้วัดได้ สามสิบแปดจุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส สถานีตรวจวัดอากาศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สามสิบหกจุดสาม องศาเซลเซียสและที่อำเภอเชียงดาว สามสิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ส่วนผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือประจำวันที่ แปด มีนาคมนะครับก็พบปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สิบ ไมครอนหรือ พี เอ็ม สิบ เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีค่าอยู่ที่ระหว่าง สิบเจ็ดถึงสองร้อยสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศโดยรวมนะครับอยู่ในระดับดีถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสถานีตรวจวัดที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่วัดได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยวัดได้ เก้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับวัดได้ สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ นี่คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นนะครับนำเสนอกันทุกวันทาง LC Cable ที วี ช่อง สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับสนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิวสีขั้นตอน รวมถึงเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูนะครับลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับสองผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทุกวันนะครับช่วงเวลานี้หากพลาดชมนะครับไปดูย้อนหลังนะครับได้ที่ Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LC Cable ดอท ที วี นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมลาไปก่อนสวัสดีครับ